สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ใน Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะครับผม ผมก็เดินๆนะครับมาแล้วก็ทำการที่บลูนี่นะครับ การถ้าทำการที่บลูเข้าไปแล้วก็ในนั้นนี้ สอนอสิ่งนี้นะครับ ถ้าสิ่งนี้ก็คือธนู เอามายิงในใสก็ดีแต่นี้นะครับ เอามาจากนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือมาที่ 1F นะ ย้ายไปที่ 1F แล้วนะครับ นี่ เห็นไหม นี่เข้าไปในนี้ เข้าไปใน นี่คือมีห้องครูใหญ่ได้นะครับ ไม่มีอีกด้วย นี่คืออะไรอ่ะเนี่ย อ๋อ ห้อง นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือห้องนักมวยนะครับ อันนี้คือห้องนักมวยนะครับ นี่ของเราชกกันนะครับ อุ้ย อุ้ย โดนยิง โดนกันเอง โดนกันเอง ไม่ แต่ไม่โจเหรอ ฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ฉันเกือบ มันไม่โดน มันไม่โดน ไม่โดน ทำไมไม่โดนอ่ะเนี่ย ไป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  ฉันไปเอาปืนดีกว่า ยากุซ่าครับ ไปเอาปืนดีกว่านะ เดี๋ยว โอ้โห ปืนนั่นยิงไม่โดนเหรอ เออ ทำไมอ่ะ เออ เออ เอา เออ เออ ทำไมเนี้ย เดี๋ยว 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 คุณทำไม ตามมาทำไม อะไร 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 เดี๋ยว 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 หนีไม่โดน นี่ สิ่งที่ต้องทำให้ เออ ยิงไป เร็ว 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 เดี๋ยวตายแล้ว อย่าบิดได้ เจ็บสุดๆ เออ ตายไปซะ ขอ ไอ้นักมวยผู้หญิงตาย โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ ไอ้นักมวยผู้ชายนะครับ นี่ ก็คือไอ้นักมวยผู้ชายนี่ตรงนั้น นี่มองกล้อง มองกล้องสูงๆ เอ้ย มองกล้องสูงๆ อันเนี้ย มันยังไม่ตายเหรอ ไม่โดน ไม่ เอา ไม่โดนเนี่ย ไม่โดนนึกยังไงอ่ะ แย่แล้วกูไม่โดนอีกแล้ว แย่แล้วกูไม่โดนอ่ะ เอา หยุด ชนได้แล้ว หยุด โอ้โห ยิงไม่โดน ไม่โดน เอ้า ทำไมไม่เข้าเนี่ย เข้าไม่ได้อะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เจ้ามา เฮ้ย เจ้ามา แต่ อุ้ย โอ้โห เข้าเลยที่สำเร็จ อุ้ย นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่คือไอ้ผู้ชายคนนั้น นี่ เฮ้เฮ้เฮ้ แล้วทำมันทำไม เอา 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 ของฉันหาย ของฉันเหรอ ไม่ต้อง เอ้ย ชกทำไม ชกทำไม เดี๋ยว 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 ทำไม เดินทำไม เดินทำไม เดี๋ยวนี้วิ่งเหนือนี้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย นี่มันห้องอะไรเนี่ยวะ สายไปซะ เฮ้ย ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยละ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทำไมอ่ะ โดน RPG ยิงตายเลย อัตไป ออกไปเลยไป จะหนีทำไม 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 เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เด็กนั่นนี่คือคนนี้เป็นตายเนาะ โอ้ ฆาตกรสวม โอ้ ฆาตกรสวมซือ สวมซึง อุ้ย เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย ไม่ยิง นี่เอ้ย ต้องสู้เหรอ ถ้าต้องสู้ทำไม ไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้ ไป ไปเร็ว ไปเร็ว เอา ไอ้สีแดง ไอ้สีแดงมันตาย เอา ปืนหมดเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วจะซื้อปืนเหรอล่ะ อะไร อุ้ย โอ้โห 20 กระบอกเลย แต่นี่ 1F 1F 2F 3F เนี่ย สุดท้ายแล้วก็เป็นธง นี่อะไร อ๋อ นี่คือปอกก็นี่คือปักธงเลยครับ นี่คือไปข้างบนอยู่โด่งสูงนะ เอ้า ตำรวจ ตำรวจ ที่ทำเนี่ย เนี่ย ทำมายังไง มาทำได้ยังไง ไหน อ๋อ ตาย อ๋อ ตาย อ๋อ ตาย เดี๋ยวแล้ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ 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 เออ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็ว ดู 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 เดี๋ยวจะถูกยิงนะ อย่าถูกยิง ยิงมัน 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 ของตำรวจ ของตำรวจ อุ้ย ฉันจะสูตรโมหามาให้ โอ้หาลองแล้วล่ะ เจ้านี่เด็ดขาด เจ้านี่เด็ดขาด มา เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ แย่แล้ว ไม่มีแล้ว หาตัวตำรวจไม่เจอแล้ว ตำรวจหายไปไหน โอ้โห คุณตำรวจหาย ไม่โดนน้องเกิลเลย ต้องคุณตำรวจหายน่ะ อยู่ในฟอร์ม เฮ้ย อยู่ในฟอร์มตู้นี้ไม่ได้เนี่ย อันนี้ด้วยกัน อ๋อ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ อันนี้ชุดเนี่ย อุ้ย หูแทงยาว หัวมันเป็นหูเลย เฮ้ย เฮ้ย จะสู้เลย จะสู้เลย จะเดินเร็วดิ เร็ว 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 อุ้ย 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 เร็ว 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 อุ้ย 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 โอ้โห รุ่นน้องตาย รุ่นน้องตาย มาเสียชีวิตเลย อาจจะเสียชีวิตเหรอ เฮ้ย ยิง กูโดนยิง กูโดนยิงจับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 เจ้าบ่าวไปฟ้องตำรวจแล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้โห รุ่นน้องตาย เดี๋ยวเราไปรักษาก่อน เออ ไป เฮ้ย มันโดนยิง มันโดนยิง คุณหมอ อันนี้มาด้วยเหรอ เรามาช่วยเธอ มา 3,000 เยนก่อน ไป ไปบ้านโฮมบอยก่อน โอเค ไป เร็ว โอ้ย เดี๋ยว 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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว โอ้โห อุ้ย อุ้ย ตีเดี๋ยวก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวกูโดนจับกุมได้ เฮ้ย อย่าเพิ่งสู้ละ นี่ พอเรามาอีกแล้ว พอเรามาอีกแล้ว ยังไม่ตายหมดเหรอเนี่ย นี่ โอ้โห รุ่นพี่ตาย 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 อี เฮ้ย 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 ขยับ มันขยับรถ มันขยับเพลินเพลิน โอ้โห อย่า ตายไปซะ ตายไปจับกุมเลยได้ จะตีเลยให้แกเลย โอ้โห ฝน เดี๋ยวเวลาฝนตก มืดแล้วนะครับ โอ้โห มืดจริงๆ มืดจริงๆ เลย โอ้โห มืดแล้วนะวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ว้าย อยากเข้าโรงเรียนนี่บาท ฟุตบาทแบบเนี้ย โอ้ย เดี๋ยวเนี่ย อุ้ย ฝนตก โอ้ย ถ้าฝนตกก็จะเปิดฟ้าผ่า แล้วจะทำ โอ้โห รุ่นพี่ตาย อุ้ย รุ่นพี่ อุ้ย รุ่นพี่ ถูกเหยียบรถแล้วไงอะ โอ้ รุ่นพี่ถูกเหยียบรถแล้วนะ ไป รุ่นน้องพาไปเอา อ๋อ นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้คือรถสปอร์ตนะครับ ที่ไม่สามารถขับได้นะครับ ไป นี่ครับ มีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้นะครับ เอ๊ะเจ้ารุ่นพี่หายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหรุ่นพี่ตายแล้วเนี่ย โอ้โหรุ่นพี่ก็ตายอย่างนี้เลย เอ๊ะหารุ่นพี่อยู่ไหนเนี่ยแล้วรุ่นพี่หาไม่เจอเลย โอ้โหรุ่นพี่อ๋อรุ่นพี่เดี๋ยวผมช่วยเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป เดี๋ยวไปหารุ่นพี่กัน ว่ารุ่นพี่จะแค่ไหนกัน เฮ้ อยากทำอะไรอยู่ล่ะ เฮ้ย ตีเท่าโรงเรียนไป ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปเลยเดี๋ยว มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเร็วไปเร็ว โอ้โห โอเค เราก็จะไปเลี้ยว ตรงนี้นะครับผม นี่นี่เราก็เลี้ยว อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ไปเอาเงินจาก อันนี้ดีกว่า เอารถเข้าดีกว่า เดี๋ยวผมไปเอารถเข้าก่อน รถเข้าอยู่ไหน รถเข้าอยู่ตรงนี้ครับ รถเข้าอยู่ตรงนี้ โอเค จะจอดรถเข้าก่อนนะครับ จอดรถเข้าไป โอเค จอดรถเข้าแล้ว แล้วก็จะเอาเงิน เพื่อที่จะไปเดินเอาเงินนะครับ อุ้ย ห้องทีวี อันนี้เป็นทีวีนะครับ นี่มันเจ้าเหมียว แล้วก็ อุ้ย เงินเนี่ยครับ โอ้โหฉันเจอแล้ว โอ้โหเก็บมา อุ้ย 10,000 เยนด้วย มาละ 10,000 เยนมาแล้ว ไป ไป 2,000 เยน นี่ครับ2,000 เยน เก็บมา เพื่อเอาไปป้องกันตัวนะครับ เดี๋ยวไปเอา รถกันดีกว่านะครับ ไป เดี๋ยวไปบ้านโฮมเกิลก่อนนะครับ บ้านโฮมเกิล ไป เดี๋ยวเราก็ไปเอารถสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวไปเอาขึ้นรถไปที่รุ่นพี่ไปหาหมอ รุ่นพี่ไปหาโรงพยาบาลก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบไปหาคุณหมอนะครับ โอเคต้องรีบไปหาคุณหมอโทรมาตามแล้ว โทรมาตามมาแล้ว ไปลูก ไปวางก่อนวะ โอเคเดี๋ยววางรุ่นพี่ก่อนนะครับ แล้วก็เออเออ อ่ะไป เดี๋ยววางรุ่นพี่ เอาขึ้นรถไม่ได้เหรอเนี่ย ไป นี่แล้วก็ แล้วก็ไปขึ้นรถ แล้วก็ไปหารุ่น ไอ้รุ่นพี่ตายนะครับไอ้รุ่นพี่ตายแล้วก็ อุ้ยไอ้คุณตำรวจตายใช่ไหมเอ้า เอ้า ตำรวจหัวขาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ขาดเหรอเนี่ย เฮ้ยเกือบชนเลยเกือบชนเลย มาจอดให้มันเดินตรงนี้ครับ โอ้ย ติด ติด เอารถ อ่ะ ขอเราเอามาก่อน ต้องรักษารุ่นพี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห รถตำรวจจะจอดอยู่นี่แหละ คุณหมอครับช่วยด้วย โอ้โห เอาไป ไปเอาเงินไปให้หมอครับ โอเค ช่วยได้แล้วฮะ ไปแล้ว อันนี้ครับ คนนี้นะครับผม โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเรากันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ